รายการ Glow On Podcast with Grace เปิดหมดเปลือกนัทนิสามณีสารภาพเคยโดบยาคุมม้าหวังสวยคูณสองตับไตเกือบพัง จนเกิดจุดเปลี่ยนที่ทำให้เธอลดไซส์ไม่ใช่แค่การออกกำลังกาย แต่คือการกลับมารักร่างกายตัวเองด้วยวินัย พร้อมเผยมี plan แต่งงานช่วงเดือนตุลาคมปีหน้า การเปลี่ยนแปลงตัวเองที่เริ่มจากอาหารมื้อเช้า นัทนิสามณี กินจัดหนักจัดเต็มตั้งแต่มื้อเช้า โดยที่ไม่เคยรู้สึกเลยว่าอาหารเช้าที่บ้านเวอร์เกิน เพราะว่าเราโตมาตั้งแต่สมัยแม่ทำข้าวแกงขายแม่จะชอบทำกับข้าว ห้าถึงหก เมนู จะเสพติดเวลาอาหารเย้วางอยู่บนโต๊ะมีครบเราก็กินมาเรื่อยๆถ่ายรายการคอนเทนต์บางวันเราก็ไม่ได้อยากกินเยอะขนาดนั้น แต่ถ้าน้อยคนดูก็จะไม่ว้าวรู้ตัวอีกทีใส่เสื้อผ้าไซส์ L มีแฟนคลับ แท็กรูปมาเรานึกว่า เขาเป็น anti fan บอกให้ผู้ช่วยลบแอคทิ้งผู้ช่วยบอกว่า เขาเป็น เอฟ ซี เรามานานแล้วรูปที่เขาถ่ายมาคือร่างจริง คิดว่าไม่ใช่แค่นัทคนเดียวที่เป็นเวลาเราใช้แอคแต่งรูปบ่อยหน้า หรือหุ่นของเราเป็นแบบนั้นรู้สึกว่าต้องเริ่มเปลี่ยนแปลงตนเอง ตอนนั้นถึงแม้จะมีเทรนเนอร์นะเล่นฟิตเนสมา สามถึงสี่ ปีหุ่นก็ยังใหญ่ขึ้นทุกวันเทรนเนอร์ยังเครียดไม่กล้าลงรูปตัวเองเลย เพราะยิ่ง train ยิ่งบวมออกกำลังกายหนัก แต่ไม่เห็นผลจนกระทั่งแฟนคนล่าสุดพี่กายเข้ามาช่วยดูเขาเป็นเทรนเนอร์เหมือนกันพอเห็นพฤติกรรมหนูพี่กายเห็นว่า เราก็ train ถูกต้องทุกอย่างแต่ทำไมหุ่นไม่เปลี่ยนก็เลยขอมาอยู่บ้านด้วยเลยเพราะหนูติดผู้ชาย ปัญหาคือกินเยอะเกินแบบไม่รู้ตัวแล้วบ้านก็มีมาม่า เป็นคนทำอาหารอร่อยทุกอย่างแล้ว เวลาลูกหลานกินมาม่า ก็ยิ่ง happy พี่กายก็เริ่มเปิดศึกสู้ ช่วงแรกในบ้านคืออึดอัดมากพี่กายให้กิน clean แทนเครื่องปรุงรสชาติเปลี่ยนช่วงเดือนแรกเป็นช่วงที่อึดอัดที่สุดหนูถึงขั้นบอกพี่กายว่าเราไปลดวิธีอื่นใหม่ แต่สุดท้ายแม่ก็พยายามปรับนะ เพราะรักเราแต่พอกินไปช่วงเดือนแรกหุ่นเปลี่ยนหุ่นเล็กลงเลยเทรนเนอร์คนเดิมออกกำลังกายเท่าเดิมแต่แค่เปลี่ยนการกินมื้อเช้า ทุกคนที่อยากหุ่นดีขึ้นแค่เปลี่ยนการพูดว่ากิน clean ไม่จำเป็นว่า คุณจะต้องกินทุกมื้อตลอดเวลาถ้าคุณยังทำไม่ได้ไม่ต้องไปซีเรียสเปลี่ยนแค่วันละมื้อชีวิตเปลี่ยนแล้ว แต่ถ้าเรากินน้อยแต่กินอาหารไม่เลิศเช่นกิน processed food กินของที่มันหมักดองกินของที่มันแบบว่า เป็นไขมันไม่ดีต่อให้กินน้อยก็ยังไม่เท่ากับกินคาร์โบไฮเดรตแบบดีๆ ช่วงที่เริ่มเปลี่ยนวิธีการ กินแล้วก็เริ่มปรับแผนการออกกำลังกายให้มันแบบชัดจริงจังขึ้นเมื่อก่อนจะคิดว่าทนมาออกกำลังกายเพราะว่าเราก็ไม่ใช่คนแบบ superwoman ที่จะคิดได้เลยว่าออกกำลังกายทำให้ฉันรักตัวเองคนส่วนใหญ่ อาจจะเป็นแบบนั้นคือก้าวแรกที่มาออกกำลังกายคือรู้สึก ต้องฮึบต้องสู้ใครอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเปลี่ยนไม่ว่า จะเป็นเปลี่ยนเพื่อสุขภาพ หรือเปลี่ยนเพื่อหุ่นให้เริ่มจากการเข้าใจก่อนจะไม่ฝืนเช่นสุขภาพดีแปลว่าอะไรสุขภาพดีไม่ได้แปลว่าผอมสุขภาพดีไม่ได้แปลว่าน้ำหนักลดอย่างเดียวมวลกล้ามเนื้ออยู่ ตรงไหนหลังๆมาออกกำลังกายชัด และเยอะมากเมื่อก่อนออกกำลังกายก็จริง แต่จะไม่สม่ำเสมอ การออกกำลังกาย นัทนิสามณี การออกกำลังกายคนส่วนใหญ่ เวลาที่จะเริ่มออกกำลังกายวันแรกๆ จะมีแรงถีบจะทำได้ไม่สม่ำเสมอเวลาที่เราจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆ เราจะตื่นเต้นแล้ว เราจะอินกับมัน แต่เราจะทำได้ไม่นานทุกวันนี้นัทก็ยังชอบทำงาน แต่ก็จะมีท่างานไหน จะต้องรบกวนนัทหลัง สิบแปดนาฬิกา จะต้องเป็นงานที่สำคัญมากจริงๆ เพราะถ้าไม่งั้นไม่ทำเราต้องตัด เลยต้องแบ่งว่าเรากำลังทำงานต้องแบ่งเป็นสามหมวด ถ้าคุณทำได้ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปเลยคือเวลาทำงานเวลาพัก และเวลานอนเมื่อก่อนเรามองว่าการนอนนอนแป๊บเดียวแล้วทำงานต่อแต่เจ้านายของเราจริงฮ่าฮ่าไม่ใช่เงินในบัญชีแต่เป็นร่างกายเรา กฎข้อแรกต้องนอนให้ได้อย่างน้อย เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนอนแล้ว ชีวิตเราเปลี่ยนไปมากตั้งแต่ยันไปถึงเรื่องอุจจาระแค่เปลี่ยนเวลานอนลูกน้องนะทุกคน จะรู้ว่าเช้าไหนที่นัดหงุดหงิดแปลว่าเช้านั้นไม่ได้เข้าห้องน้ำเหตุผลของการไม่ได้เข้าห้องน้ำมันมีหลายอย่างมากเริ่มตั้งแต่นอนน้อยถูกนอนน้อยก็ระบบขับถ่ายย่อยไม่ดี ก็จะไม่ปวดท้องตื่นแบบรีบไม่มีเวลาให้กับลำไส้ทุกวันนี้ ต้องจัดนอนให้มันพอตื่นก่อนเวลาเมื่อก่อนสมมุติกองนัดแปดอาจจะตื่น เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตื่นรีบอาบน้ำแปรงฟันขอนอนเพิ่มอีกสักครึ่งชั่วโมงก็ยังดี ถ้าเราจัดเวลานอนให้มันพอ เราต้องเผื่อเวลาตื่นด้วยถ้าสมมุติเดี๋ยวนี้กองนัดแปดนาฬิกาตื่นห้านาฬิกาสามสิบนาที เพื่อตื่นขึ้นมาครึ่งชั่วโมงแรกต้องไม่เล่นโทรศัพท์แล้ว ฉันเป็นคนติดโทรศัพท์สุดๆ ต้องสั่งงานลูกน้องพอมาคิดได้ว่าสั่งงานช้าครึ่งชั่วโมงก็ไม่ต่าง เพราะยังไงลูกน้องก็ตอบตอนสิบโมงอยู่ดี ชีวิตที่หรูคือแบบไหน นัทนิสามณี เมื่อก่อนคิดว่าชีวิตที่หรูคือชีวิตที่มีของแบรนด์เนมเยอะชีวิตที่ได้นอนในที่ที่มันหรูหราความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่ชีวิตที่หรูของนัทคือมีเวลาตื่นมาหายใจมีเวลาเข้าห้องน้ำตอนเช้ามีเวลาเคี้ยวข้าวแบบไม่ต้องรีบอันนั้นคือรวยสำหรับฉัน สังคมรอบข้าง นัทนิสามณี เวลาเราไปกินข้าวกับเพื่อนแก๊งให้หวีจะหลุดส่วนใหญ่ เพราะเราไม่ค่อยกินข้าวกับเพื่อนเรารู้ว่า เพื่อนจะพาเราแก้ปัญหาคือไม่ต้องกินข้าวกับเพื่อนแล้วพอเรากินกับแฟนเรานั่งกินแค่ผลไม้กันหลังจากกินข้าวอร่อยมากทุกวันนี้หนูพูดว่าอร่อยแบบอร่อยมากผลไม้ที่ชอบที่สุดในชีวิตคือมังคุดถ้าชอบแบบบวกสุขภาพคือมะละกอเพื่อการขับถ่าย เป็นคนขับถ่ายดีไหม นัทนิสามณีเมื่อก่อนไม่เข้าเวลาย้ายที่นอนย้ายที่พักหรือไปถ่ายงานต่างจังหวัดต่างประเทศเตรียมเลยของหมักดองคุณแม่หมักไปเลยห้าวันบางทีห้าวันก็ไม่ขับถ่ายเลยก็มีวันนี้คือทุกเช้าเป็นทุกเช้าแบบ happy อีกหนึ่งอย่างที่ทำให้ต้องมาใส่ใจตัวเองต้องขอบคุณยีนก่อนอาม่าหนูแข็งแรงมากรู้สึกว่า มันมีผลมากับหนูหลับลึกหลับง่ายก็ใช้บุญเก่านั้นมาเรื่อยๆยังดีไม่รู้ตัวตอนสายทุกวันนี้ต่อให้หลับลึกหลับง่าย แต่เราจัดระเบียบมันดีกว่าที่มานั่งคิดได้เพราะว่าเพื่อนใกล้ตัวเริ่มป่วยเพื่อนบางคนเป็นมะเร็งบางคนเป็นโรคตับบางคนเป็นความดันเบาหวานในขณะที่หนูยังพราวกับบุญเก่าว่า อาม่าฉันให้ยินดีฉันไม่ป่วยฉันไม่ป่วยแต่มานั่งรู้ตัวว่าเรากำลังใช้เครดิตไปอยู่แต่ถ้าเราไม่ทำเพิ่มมันหมดนะคะรู้ตัวอีกทีเราก็จะไม่ต่างจากเพื่อนต่อให้เราได้ยินดี หลายคนอาจจะรู้สึกว่าฉันนอนน้อยมากฉันยังไม่เห็นเป็นอะไรเลยฉันกินแอลกอฮอล์เยอะมากฉันไม่เห็นเป็นอะไรเลยวันนี้ ยังไม่เป็นไม่ได้หมายความว่าวันหน้าจะไม่เป็นบอกตัวเองว่าโชคดีมากที่หันมาแบบดูแลสุขภาพก่อนที่จะเป็นอะไร ดังนั้นคนที่ดูอยู่ตอนนี้ถ้าป่วยแล้วยังไม่รักตัวเองอันนั้นกรรมใครกรรมมันแต่ถ้าคนที่ดูอยู่วันนี้ยังไม่ป่วยถือว่าคุณโชคดีมาก และต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้ตอนนี้ทุกครั้งที่เรากินน้ำตาลมากเกินไปเรากำลังแลกอะไรบางอย่างไปอยู่ทุกครั้งที่คุณกำลังไถโทรศัพท์คุณกำลังแลกเวลาให้ร่างกายไม่ได้นอน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงผลลัพธ์ข้างในอักเสบมวลรอบข้างส่งผลหนักมากเคยกินอะไรผิดๆหรือมีความเชื่อผิดๆของตัวเองไหมนัทนิสามณีที่สุดในชีวิตคือกินยาคุมสำหรับคนที่อยากแต่งหญิงหมายถึงว่า lady boy หรือว่า transgender จะรู้สึกว่ายาคุมหรือว่าฮอร์โมนเพศหญิงเป็นเรื่องที่ต้อง take ตอนเด็กนัทก็ความรู้น้อยแล้วเราก็รู้สึกว่า beauty คือ first priority safety คือเรื่องหลังไม่เคยนึกรุ่นพี่บอกว่ากินวันละเม็ดกระเทยไม่วันละเม็ดสวยเท่านี้สองเม็ดจะเป็นยังไงล่ะถ้าอันไหนเขียนข้างหลังกล่องว่าสองเม็ดเรากินสี่เม็ดความสวยมันต้องคูณสองแล้วหนูถึงขั้นมีคนบอกว่ายาคุมคนสมมุติหนึ่งเม็ดเท่านี้ แต่ยาคุมม้าหนึ่งเม็ดเท่ากับยาคุมคนสิบเท่าตอนเด็กหนูบอกแม่เอามาหนูขอกินหน่อย เพราะมันแรงแปลว่ามันเลิศหนูกินอยู่อย่างนั้นโชคดีบุญเก่าของหนูแค่ไหนที่แบบร่างกายแข็งแรงไม่ใช่แค่หนูไงยังมีอีกหลายๆคนที่เข้าใจผิดดังนั้นอยากจะแนะนำในมุม แอล จี บี ที คิว แล้วกันน้องๆเราต้อง take ฮอร์โมนเพศหญิงจริง เพราะเราอยากเปลี่ยนจากชายมาเป็นหญิง แต่จะต้องอยู่ในพื้นฐานความปลอดภัยไม่ใช่สวยก่อนปลอดภัยก่อนแล้วค่อยสวยพี่พูดวันนี้น้องอาจจะยังนึกภาพไม่ออกว่าทำไมต้องปลอดภัยก่อนผ่านไปอีกยี่สิบปีแล้วน้องจะมาบอกถ้าได้เจอพี่น้องจะพูดว่าพี่นัทขอบคุณมากเลยที่พูดเพราะมันสำคัญกว่ามากความปลอดภัยต้องก่อนความสวย เพราะถ้าสวยแล้วไม่ปลอดภัยก็ไม่ได้มีชีวิตอยู่ใช้ความสวยค่ะดังนั้นถ้าหนูย้อนไปได้คือจะไม่กินยาเกินขนาดเราจะต้องไม่คิดว่ากิน double แล้วจะสวยเพิ่มคูณต่อตอนที่กินเกินขนาดมีเอฟเฟกต์เรื่องอะไรบ้าง นัทนิสามณีส่วนตัวหนูมองว่าหลักๆคือมีตาเหลืองหรือว่ามีสิวขึ้นตามท้องแขนไปปรึกษาหมอคือมันน่าจะเกิดการแบบฮอร์โมนสวิงเราไม่ได้กินสม่ำเสมอด้วยตัวนัทเองช่วงที่เห่อมันคนกินอาหารเสริม หรือออกกำลังกายมันจะมีช่วงเห่อแรกๆเราจะกินสักพักหยุดเดี๋ยวกลับมากินมันไม่ใช่ว่ากินปุ๊บสวยเลยนะร่างกายคนเราพอกินเข้าไปมันจะเกิดการมันมีอะไรมาใหม่จะต้องปรับตัวช่วงยังปรับตัวไม่ทันเข้าที่เลิกกินพอ จะมากินใหม่ร่างกายปรับใหม่ ก็จะอยู่แบบนี้อยากจะบอกน้องๆว่ากินได้ยาคุมกินได้ฮอร์โมนทานได้ก็เลือกเอาว่าจะทานฮอร์โมนจากธรรมชาติ หรือถ้าจะรับฮอร์โมนสังเคราะห์ให้คุยกับคุณหมอแต่นัทพูดมาเป็นสิบปีละก็ยังเจอกระเทยที่จะซื้อยากินเองพยายามย้ำนัทพยายามใช้กระบอกเสียงของนัทในการพูดมา โดยตลอดถ้าวันนี้คุณฟังแล้วคุณใช้ตามผลดีไม่ได้เกิดขึ้นกับนัท แต่เกิดขึ้นกับคุณชีวิตหลังจากเลิกแอลกอฮอล์มาเจ็ดเดือนยังไม่ได้ยาวมากแต่ตอนนี้ทำได้แล้ว เพราะด้วยความที่นัทไม่ได้เป็นคนติดแอลกอฮอล์มาตั้งแต่เด็กคือเรามาเจอแล้วเราใจแตกพอตอนนี้เราชั่งน้ำหนักว่าสุขภาพสำคัญกว่าความสนุกเพื่อนชวนไปเที่ยวก็ไม่ไป เราจะขาดสังคมไหมแต่ให้นึกแบบนี้มีสังคมแล้วป่วยเราโอเคไหมไม่ได้ว่านะคือเพื่อนอยากใช้ชีวิตใช้ไปแต่อันนี้เราคุยกับตัวเองหนูรู้สึกว่าไม่คุ้มเปลี่ยนไลฟ์สไตล์แล้วไม่มีสิวอักเสบขึ้นมาแบบหลายเดือนมากเพราะนัดคิดว่าน่าจะเป็นเพราะการจริงจังกับการกินการนอนก่อนหน้านี้ใช้ชีวิตมาแบบใช้ครีมกระปุกเป็นหมื่นบางวันก็ยังเป็นสิวทุกวันนี้ใช้ครีมซองก็ไม่เป็นบางวันไม่ทาครีมอะไรก็ไม่เป็นแต่ถ้าช่วงที่ติดครีมคือไม่ทาวันสองวันเราจะรู้สึกว่ากลัวกลัวหน้า จะแบบเป็นอะไรทุกวันนี้บางทีไม่ทาครีมติดกัน สามถึงสี่ วันก็ไม่เป็นไรเลยแล้วไม่รู้สึกเครียดด้วยไม่รู้สึกซีเรียสว่า ฉันขาดอะไรเพราะฉันพอแล้วฉันนอนพอฉันกินดีนัดเป็นคนเครียดหนักมากจะเครียดตั้งแต่ตื่นมาต้องดูแล้วใครส่งงานใครไม่ส่งเตรียมวีนงานทุกอย่างต้องผ่านมือหนูเองเครียดที่ว่าไม่ได้แปลว่า ต้องเป็นคนโมโรยตลอดเวลาบางทีเราเครียดอยู่ลึกๆเครียดอยู่ข้างในบางครั้งการเครียดคือเวลาไม่พอเช่นตื่นมาแล้วรีบๆเช้านั้นจะเป็นเช้าที่เครียดแบบอึดอัดวิธีแก้คือพูดตรงๆงานนัดยังเครียดอยู่แต่สิ่งที่ทำให้หนูไม่เครียดได้คือการมี slow morning อันนี้ คือโคตรจะพลิกชีวิตแดดกับแอร์มีผลกับเรื่องความเครียดหลังๆมารู้สึกว่าวันไหนที่หนูไม่โดนแดดเลย วันไหนที่อยู่ต้องอยู่แต่ในห้องอัดอยู่ในสตูเราจะเครียดถ้าเป็นเมื่อก่อนชอบมากหนูจะบอกช่วงนี้ไม่โดนแดดไม่ดำทุกวันนี้ไม่เอานะหนูเดินเยอะมากเดินกลับบ้านเพราะว่าได้ออกกำลังกายด้วยได้ให้ร่างกายหรือผิวมันเจออะไรที่มันเป็นธรรมชาติเราก็ต้องเลือกที่จะหายใจแต่ว่าอย่างน้อยถ้าอยู่แต่ห้องแอร์ผิวจะแห้งทุกวันนี้พอโดนแดดเยอะ โดนแดดตอนเช้าหนูรู้สึกว่าผิวสวย happy ตอนนี้เปลี่ยนที่นั่งในการกินข้าว story ทุกเช้าจะสังเกตว่ากินข้าวหน้าบ้านเมื่อก่อนหนูจะต้องกินโต๊ะอาหารตอนนี้ต้องนั่งกินหน้าบ้านให้มันโดนโดนแดดโดนลมข้างนอกตอนนี้กลายเป็นสาว healthy นัทนิสามณีนัทชอบตัวเองในเวอร์ชันนี้มากต้องขอบคุณพี่สกายขอบคุณแฟนคนนี้ที่เข้ามาในชีวิตตอนแรกคิดว่าดำแดงไทยบ้านรอยสักสเปคแค่นี้ ก็คือเรียกว่าเลิศจบละแฟนที่ดีสำหรับคนอื่นยังไงไม่รู้แฟนที่ดีสำหรับนัท ต้องทำให้ชีวิตเราดีขึ้น และในยุคทุนนิยมคนมักจะเข้าใจว่าแฟนที่ดีเท่ากับแฟนที่รวยแต่เงินยังไม่เท่าสุขภาพผู้ชายที่ซื้อกระเป๋าให้เราได้แต่ไม่สามารถไกด์การกินช่วยให้เรานอนพอพาเราไปออกกำลังกายนัทถือว่าตกรอบสำหรับนัทเพราะในมุมที่หาเงินเองได้ผู้ชายที่มีความคิดเรื่องสุขภาพนัทมองว่าหายากกว่าเป็นสิ่งที่นัทต้องการมากกว่าแล้วพอนัทเจอไม่ใช่แค่นัทขอบคุณเขาในรายการทุกเช้ากับก่อนนอนหนู จะขอบคุณเขาเป็นปกติเลยเขาพาให้ชีวิตหนูดีขึ้นจริง ฮ่าฮ่าวางแผนอนาคตไว้ไหม นัทนิสามณี เชิญนะคะแต่งงานปีหน้าประมาณช่วงสิ้นปีหน้าช่วงเดือนเกิดช่วงเดือนตุลาคมนะคะสามารถติดตาม Glow on Podcast with Grace ได้ที่ช่องทาง Facebook อะไร YouTube อะไร.